นำเข้าจากญี่ปุ่น วิ่งไปประมาณสัก หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง Vellfire ถ้าเทียบกับ Alphard จะเป็นอย่างไร เรื่องของอะไหล่ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีผู้นำเข้าเยอะแยะมากมาย ในขณะเดียวกันนะครับที่วิสารออโต้เนี่ยก็รับประกันเรื่องของเครื่องยนต์นะครับหนึ่งปี สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto รายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับรถยนต์มือสองสภาพดีการันตีโดยผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพกับผมตระกูลนิมิต วันนี้ผมอยู่ที่วิสารออโต้คาร์ครับ ที่นี่เขาให้ผมเนี่ยมาดูคันนี้ฮะ Toyota Vellfire ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรไฮบริดนำเข้าจากญี่ปุ่น วิ่งไปประมาณสัก หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง เขาเปิดราคาไว้ที่ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมาจาก Kaidee Auto นะครับลดให้อีก สามหมื่น บาทนะครับจะเหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ก็ Vellfire นะนะครับเป็นรถตู้นะนั่งสบายนะครับคันนี้เนี่ย เป็นเบาะผ้านะครับแต่ภายนอกเนี่ยคุณได้อะไรบ้าง คุณได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีกล้องรอบคันให้กล้องด้านหน้ากล้องด้านข้างนะครับด้านหลังเซ็นเซอร์นะครับมีไฟตัดหมอกให้ในรุ่นนี้มี daytime running light นะครับ Vellfire ถ้าเทียบกับ Alphard จะเป็นอย่างไรนะครับเขาจะมีความเป็นวัยรุ่นกว่า ความ luxury หรือการตกแต่งอาจจะไม่หรูหราเท่านะครับแต่ดูมีความเป็นวัยรุ่นมากกว่า ล้อแม็กจะไปแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะ นี่ล้อก็แบบเดิมๆไซส์ยาง สองหนึ่งห้า หกห้า แม็ก สิบหก ก็ไปใส่ได้เป็นสไตล์ วี พี ก็แล้วแต่ ประตูสไลด์สองฝั่งซ้ายขวานะครับ ด้วยระบบไฟฟ้าสั่งเปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรลได้นะครับ นี่ นะ นี่ นะครับ ground clearance ต่ำนะครับก้าวขึ้น step ง่ายนะครับรถสไตล์นี้นะครับเหมาะมากๆกับผู้สูงอายุนะครับหรือคนที่ต้องการการเดินทางแบบสบายนะครับมีคนขับรถมีลูกมีหลานขับรถนะครับฝาท้ายรุ่นนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้า แต่จริงๆก็ไปติดตั้งได้ก็เปิด นี่ฮะจะมีโช้คนะครับ เห็นไหมเบาะพับแขวนได้นะครับมีสลักปลด นี่ ตึ๊บนะครับ ก็จะ นี่ นะครับเอาลงมานี่ นี่ จะดึงกลับเข้าไปก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เบาะผ้านี่ก็เนื้อผ้าที่ใช้นี่ดีนะเนื้อละเอียดดีอ่ะจะไปเปลี่ยนเบาะก็ได้บางคนนะครับซื้อไปมันมันจะเป็นรางสไลด์คุณยกเบาะตัวนี้ออกนะครับจะไปใส่เบาะแบบสไตล์ วี ไอ พี มีการนวดมีดันหลังอะไรก็ว่าไปด้วยระบบไฟฟ้านะครับแต่ของเดิมเนี่ยเป็นแมนนวลมานะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ ระบบปรับอากาศนะครับมีแบบ อืมหน้าจอ ไว้สำหรับดูหนงดูหนังนะครับ ระบบปรับอากาศนะ มีซันรูฟให้อีกนะครับ ช่องแอร์ด้านข้างนะครับ คือบางคนเขาก็หาใช้ในบ้านนะครับ เพียงแต่ว่าการเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ย พอเป็นรถยนต์นำเข้าด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นมือสองเนี่ย การ service แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย การเป็นโตโยต้านะครับ เรื่องของแบตเตอรี่แพ็คที่มีการรีวิวหรือว่ามีการเปลี่ยนแพ็คใหม่นะครับเขาก็มีบริษัทต่างๆนะครับจำหน่ายอยู่นะครับโตโยต้าเองก็รับเหมือนกัน ในขณะเดียวกันนะครับที่วิสารออโต้เนี่ยก็รับประกันเรื่องของเครื่องยนต์นะครับหนึ่งปีนะครับก็ลองมาสอบถามดูได้นะครับว่าเขารับประกันจากอะไรจากการเข้าสู่หรือว่าดูแลให้ทั้งหมดนะครับแม้ว่าจะเป็น Vellfire Hybrid นะครับหลายคนอาจจะกังวลพอเป็นมือสองแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้เรื่องของอะไหล่ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ทั้ง Vellfire Alphard เนี่ยนะครับมีผู้นำเข้าเยอะแยะมากมาย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของอะไหล่ทั้งโตโยต้าเองนะครับที่เป็นบริษัทแม่เขาก็มีจัดการให้นะครับ แต่คุณก็จำหน่ายจ่ายแจกกันเอานะครับว่าจะ service อย่างไรจะคุ้มไหมกับการ service ในระยะยาวนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแหละนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ Toyota Vellfire นะครับสภาพคันนี้เนี่ยคือผ่านการใช้งานมามีริ้วรอยมาแต่ดูแล้วเนี่ยยังเป็นริ้วรอยที่สามารถไปทำความสะอาดแล้วก็ทำให้มันกริบขึ้นมาได้นะครับส่วนถูกใจหรือไม่ถูกใจนะครับลองมาดูกันได้ที่วิสารออโต้คาร์นะครับสำหรับวันนี้รายการ COOLCAR โดย Kaidee Auto กับผมตระกูลเดบิตต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ